โอ้โหคุณพ่อ คุณพ่อเก็บเสื้อผ้าให้ลูกเหรอคะ
ไม้แขวนเสื้อเพิ่นส่งมาให้ แต่ที่จริงมันต้องมีไม้แขวนเสื้อน้อยอีกบ่ได้ซื้อเลยเพราะเพิ่นบอกว่าสิส่งไม้แขวนเสื้อมาให้ก็เลยรอแต่ก็ต้องไปซื้อไม้แขวนเสื้อใหม่เอาไปไว้ไหน
เข้าไปในห้องก่อน
เอาเอา
เอาวางไว้แล้วก็จะพับ โอเค แปดเดือนแล้วทุกคนแสนดีแปดเดือนแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้เราไปหาหมอมาเนาะ แล้วทีเนี้ยหมอบอกว่า มีสิทธิ์ที่จะคลอดก่อนกำหนดเนาะ เพราะว่าท้องท้องแข็ง ท้องตึงตลอด ก็เลยต้องได้เตรียมไว้
กินเยอะ
<laughs> ก็เลยต้องได้เตรียมเสื้อผ้าไว้นะคะ วันนี้ก็ซักผ้าให้แสนดีนะคะทุกคน ชุดก็ประมาณนี้ อุตส่าห์ว่ามันบ่เยอะเลยนี่
คุณเบียร์พระนุ่มเด็กเหรออืม
คิดว่าบ่เยอะแต่ก็เยอะมาก <laughs> อืมน่ารักเนาะ
ยังบ่แห้งเสยบ่แห้งเลยนี่ <laughs> เปียกๆเนี่ยก็มันยังไม่แห้ง
ก็เลือกออกเพราะว่า
บอกให้อบเพิ่นบอกอบให้
เพราะ เพราะว่าไอ้นั่นไง มันมันมันบ่ได้อบแล้วทีนี้เราตากตอนช่วงบ่าย
อืม
เพราะว่ามันดึกก็เลยเก็บเข้ามา
แล้วมื้อนี้แดดบ่อันนั้น
ถ้ามันยังไม่แห้งก็เอาไปผึ่ง เอาไปผึ่งข้างนอกเนี่ย
น่าจะเป็นเดือนหนึ่ง
มันน่าจะหนา โอเค โอเค ไปแล้ว